เตรียมพร้อม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Popular JT สถานีคนทันสมัยนะคะ ตอนนี้พี่จีนมีลูกเล่นนะคะของ YouTube แนวใหม่ อันนี้คือถืออยู่ในกล้องสั่นนิดนึงนะคะ เป็นลูกเล่นในการทำให้ YouTube ดูน่าสนใจขึ้นนะคะ คือนาฬิกาจับเวลาถอยหลังแบบนี้ค่ะ ใครอยากจะทำเป็นบ้างนะคะ ก็ทักเข้ามาได้หรือว่าคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ และเดี๋ยวพี่จินจะมาทำคลิปนะคะ ในการที่แบบว่าทำนาฬิกาย้อนหลังเนาะนับถอยหลังแบบนี้ให้ชมกันค่ะ แล้วก็สอนวิธีลงแบบทีละขั้นตอนขั้นตอนกันไปเลยนะคะเนาะจะได้เอาไปใช้กันนะคะ สามารถเอาไปใช้ได้หน้า Facebook ได้ด้วยนะค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยจ้าค่ะ นอกจากจะใช้บนหน้า Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube ในการทำให้เทคนิคในการเสนอ YouTube นะคะ ดูน่าสนใจแล้วเนี่ยคนที่กำลังทำคลิปเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถใช้นาฬิกาในการจับเวลานะคะ ในการออกกำลังกายแต่ละบางคนทำเป็นช็อตเนาะช็อตละ 15 นาทีทำเป็นช็อตเนาะช็อตละ 15 นาที 20 15 วินาที 20 วินาทีอะไรประมาณนี้นะคะ สามารถเอาลูกเล่นตรงนี้ไปใช้ในการทำคลิปได้เลยนะคะทำให้คลิปดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ